สวัสดีครับ ณ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ บ้านพีระมิด ปิยมิตร เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นอุโมงค์ปิยมิตรครับผม ซึ่งอุโมงค์แห่งนี้เนี่ย เป็นอุโมงค์ที่ สมัยคอมมิวนิสต์เนี่ยเข้ามาปกครอง แล้วก็ ทำอุโมงค์ตรงนี้ไว้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับ ตอนนี้ก็คือเป็น สถาปัตยกรรมของ คนจีน นะ ผู้เป็นผู้บุกเบิกประตูอันนี้ขึ้นมา สร้างอันนี้ขึ้นมา สวัสดีครับ ณ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อุโมงค์ปิยมิตรแล้วนะครับ เอ่อ ระหว่างเข้ามาก็จะต้องเช็คอินครับ แล้วก็ จะต้อง เอ่อมีแมสแล้วก็ ทาเจลวัดอุณหภูมิครับ ครับ ผู้ใหญ่ สี่สิบ บาท เด็ก สิบ บาทนะครับ ถ้าต่ำกว่า สาม ขวบเข้าฟรีนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายของทางนี้นะฮะ ก็จะมีนะฮะหลายช่องทาง เริ่มตั้งแต่ทางเข้ามานะครับ ตั้งแต่ทางเข้ามาทางนี้ นะฮะ ก็ไปทาง B C D E F G ไปเรื่อยๆครับ อุโมงค์ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยจะมีอะไรบ้าง จะมีโพธิสัตว์กวนอิม เห็ดหลิงเจอ เตาเผา ราง มีสารพัดเลยครับ เดี๋ยวเดินกันไปเลยครับ ระหว่างทางก็จะเป็น สวนดอกไม้ ตกแต่ง แล้วก็แห่งนี้นี่อากาศเย็นครับ อันนี้เจ้าแม่กวนอิมครับ จะอยู่ทางด้านนี้อันดับแรกเลย นะเราลงมาทางด้านนี้ก่อน ก็ร่มรื่นดีครับ มีนาธารน้ำไหล เย็น สมัยก่อนเนี่ยเป็น ที่ ที่อยู่ของคอมมิวนิสต์จีนครับ สมัยก่อนนะครับ สมัยนี้ไม่มีแล้วนะครับ ก็เดินตามทางกันไป เป็นธรรมชาติครับ ยังมีกระรอกอยู่เลย ธรรมชาติมาก เข้าไปแหละ จุดแรกนี้ก็จะเป็นเสือโคร่งครับ เป็นสัญลักษณ์ที่ บ่งบอกถึงการปกปักรักษา กองทัพครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่สองครับ จุดนี้จะเป็น เอ่อเกี่ยวกับหุงอาหารครับ เป็นเตาถ่านเตาฟืน นะฮะ ก็จะใส่ไม้ซุง เข้าไปในนี้ และนี้ก็เป็นปล่องควัน เป็นปล่องควัน แล้วก็ปิดทางอุโมงค์ อันนี้ก็เป็นพวกไม้ ข้างในค่อนข้างมืดนะ อันนี้ที่หุงหาอาหาร ของ ชาวคอมมิวนิสต์ ที่มา ตั้งถิ่นฐานอยู่ในนี้ นะฮะ จุดนี้ก็เป็นจุดป้อมยามครับรักษาการ ทหาร รักษาการ เฮียอาเฮียอะไรครับ ชื่ออะไรครับ
是
ชื่อชุน
จงจง
จงนะฮะเฮียจง
谢谢。
ถ้าจงก็ภาษาจีนก็คือตรง ก็คือสี่เหลี่ยมแล้วก็มี
ถูกต้อง
ที่อยากลงมาครับช่วยอธิบายหน่อยครับ
อันนี้ก็เป็นฐานคอมมิวนิสต์
ว่าอะไรนะ
มาเลเซีย แต่ที่นี่เป็นห้องครัว
เป็นฐานคอมมิวนิสต์ของมาเลเซีย
ของมาเลเซียปีสองห้าหนึ่งเก้า
สองห้าหนึ่งเก้า แล้วก็เออ
สี่สิบกว่าปีก่อนนะ
เป็นคนจีน
เป็นคนจีนที่มาเลเซีย
ฮกเกี้ยนหรือเปล่าฮะ
หายหลัง
ไหหลำใช่ไหม จีนคอมมิวนิสต์เนี่ยจีนที่เป็นทหารเนี่ยเป็นจีน
มี มีจีนให้หลังฮกเกี้ยนเตียวจิ๋ว
ทำไมเขามาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่ล่ะฮะ
ก็กวางตุ้งนะตั้งฐานตรงเนี้ย เป็น แนวชายแดน ตรงนี้ใกล้ใกล้แนวชายแดน
ครับ อ๋อใกล้ชายแดน
มาเลเซีย ถึงสะเดานะจากยะลาถึงสะเดานะ
ครับ
เป็นแนวชายแดนมาเลเซีย
ครับ
แต่เราอยู่ใกล้มาเลเซียมาเลก็มี อยู่ใกล้อยู่ไทย เราสามารถหนีไปหนีมา
ครับ อ๋อไปไปมามาได้
ไปไปมามาได้
อันนี้ก็เป็นแผงผังอุโมงค์ใช่ไหมที่สร้างขึ้นมา
แต่ไม่ ข้างบนข้างบนตรงนี้ ตรงนี้ยอดเขา เดิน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 ขึ้นไปถึงยอดเขาแล้วก็ ชน ชายแดนมาเลเซีย
ครับ
ไทยมาเลเซีย border
ครับ
ประมาณสามกิโลกว่าสามกิโล
สามกิโลนะฮะ
สามกิโลกว่า
แล้วตอนนี้เรายืนอยู่ตรงไหนครับ ตอนนี้
เราไม่ได้ที่
ตอนนี้เราอยู่ตัว F นะครับเบอร์สาม
เราอยู่ชั้นสองชั้นสาม เข้าไป เลี้ยวขวา จะมีสี่ ห้าหก อันนี้มีบันไดขึ้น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 
แล้วนี่ตั้งนานแค่ไหนครับ อุโมงค์เนี่ย
อุโมงค์เนี่ย
ตั้งนานแค่ไหนถึงจะถูก เอ่อ
ถึงวันนี้สี่สิบกว่าปีแล้ว
สี่สิบกว่าปีแล้วนะ ทุกวันนี้ก็คือเป็นคนไทยแล้ว รับเชื้อชาติคนไทยแล้วนะครับ
ตั้งแต่ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยปีสองห้าสามศูนย์
สองห้าสามศูนย์ สามสิบสามปี
สามสิบสาม
ครับ อันนี้เป็นเตาใหม่ใช่ไหมไม่ใช่เตาเก่า
นี่เตา เตาบูรณะใหม่
บูรณะใหม่เมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้นะ
แต่ของ ของเก่า ของเก่าจริงๆนะ ในมีรู มี
เป็นปล่องควัน
อ่าคนให้ให้คนเข้าเครื่องเครื่องภูเขา ก็เข้าที่บ่อ บ่อเก็บแล้วก็ ให้กองขึ้นมาเป็นไอน้ำใกล้เป็นไอน้ำ
อ๋อไม่ไม่ให้รู้ว่าเป็นควัน
เพื่อ ใช่เพื่อจะไม่มีเข้าสารพิษ
ครับครับ
มีใบไม้มี
อ่าไม่ให้รู้ว่าเป็นควันเขาจะได้ไม่รู้ว่าเราหลบอยู่ในนี้
ไม้ไผ่ แล้วก็รากไม้ ที่นี่ไม่ ไม่โดนโจมตี
ไม่โดนโจมตี แล้วของคุณจงนี่เป็นทหารเก่าหรือเปล่าฮะ
เป็นทหารรุ่นสาม
รุ่นสามใช่ไหมฮะ ก็อยู่ตรงนี้มาตลอดเลย
ครับ
แล้วตรงนี้เนี่ยอากาศเป็นยังไงบ้างฮะอากาศร้อนเย็นหนาว
เย็น เย็น
หรือว่า
กลางคืนหนาว
เป็นแบบนี้ตลอดฮะ
แบบนี้เลย
ไม่หนาวไม่ร้อนนะนะ แนะนำต่อเลยครับมีที่ไหนอีกฮะ
มีที่ที่ไหน
เป็นคอมมิวนิสต์ใช่ไหมฮะ เป็นระบอบคอมมิวนิสต์นะ
โชว์ที่นี่
จริงๆเป็นจีน เป็นจีนคอมมิวนิสต์ใช่ไหม แล้วก็
แต่นี่ตอนผู้ร่วมก่อตั้งตอน
ผู้ร่วมก่อตั้ง อันนี้เป็นคน
เป็น
เชื้อชาติอะไรฮะ
มีฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์อันนี้
อินโดนีเซีย
อินโด อันนี้นามาเลป่ะ
เวียดนามอินโดนีเซีย
อันนี้โฮจิมินห์
โฮจิมินห์
แล้วก็
ของจีน ของจีนเนี่ยมี มีเป็น
อันนี้ผู้ก่อตั้งนี้เป็นทหารหมดเลยใช่ไหม
เคยเป็นหัวหน้าตอนเคยเคยเป็นเลขา เลขาธิการ ของพรรค
เลขา แล้วลูกต่างๆเหล่านี้เป็นใครบ้างครับ
เป็น ผู้ที่ก่อตั้ง ญี่ปุ่น
อ๋อปราบปรามญี่ปุ่นแล้วสำเร็จไหมฮะ
ก่อตั้ง ก็
ชนะไหมครับ
ก็ชนะเหมือนกันญี่ปุ่นสุดท้ายยอมแพ้
ยอมแพ้นะ
หลังยอมแพ้ อังกฤษกลับมา อังกฤษกลับมา
อังกฤษกลับมายึดใหม่
กลับมาเยอะใหม่ก็กลับมาปกครองที่มาเลเซีย
นั่นเหรอ ครับ
ทีหลังก็
อันนี้ก็เป็นเหรียญกล้าหาญ
สู้ญี่สู้สู้ญี่ปุ่นเสร็จแล้วก็สู้อังกฤษทีหลัง
ครับ
นี่ก็หัวหน้าที่นี่
อันนี้ก็เป็นตายาง เป็นตา
เป็นทหารของพรรคของ ทหาร
เป็นตายางสมัยโบราณ แล้วก็อันนี้ทำไมตัดหัวล่ะครับ
ทหารทหารอังกฤษ
ทหารอังกฤษ
สกอตแลนด์ คนนี้สกอตแลนด์
สกอตแลนด์ตัดหัวคอมมิวนิสต์เหรอ
ครับครับจับคอมมิวนิสต์หรือว่าผู้สนับสนุน หรือว่าเขาสงสัยเป็นคอมมิวนิสต์มันก็ โดนจับ
ประหารเลย
ไปไปหรือว่าติดคุกหรือว่าถูกไล่ออกจากพื้นที่ออกจากมาเลเซีย
อ๋อ คือมาเลเซียก็ต้องอยู่มาเลเซียไม่ได้ก็ต้องหนีเข้ามาในไทย
บาง สมาชิกบางคนก็ถูกจับ มันมี มีระเบิดก้น หรือสี่ลูกก็เลยนะ
มีอะไรนะฮะ
ถูกจับ
มีอะไรสีลูก
เอาเอาระเบิด
ระเบิดสีลูก
อ่าระเบิดกล้อง สี่ แล้วก็ถูกจับถูกจับแล้วก็ เข้า ก็ ติดคุกติดคุกแล้วก็ขึ้นศาล ตัดสิน
ตัดสินประหาร
ได้ได้คดีคดีต้อง ตายเสีย
เหรอ
แต่ทีหลังก็มี มี อะไรก็ไปช่วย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 ทีหลังก็ แค่แค่ถูกไล่ออกจาก
ครับ
เขาเขาเบา
อันนี้ก็เป็นเครื่องดนตรีที่
ที่ใช้ในนะ
ใช้ เล่นกันเองใช่ไหมฮะ
เล่นกันเอง
ทุกวันนี้เครื่องดนตรีพวกนี้ยังใช้ได้อยู่ป่ะฮะ
ก็ไม่ใช้แล้ว
ใช้ไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้เล่นนะ
ไม่ได้ไม่ได้รักษามันเลย
เป็นพิณ เป็นพิณสมัยโบราณ
ใส่ใส่ก็ขาด
เป็นลูกระนาด
อันนี้ไว้แบะแบะ แบกคนที่ขา
หามคนเหรอฮะ
คนที่ขาเจ็บ นั่ง ให้
อ๋อ คนที่ขาเจ็บ
มีให้คนแบก
อ๋อ ขาเจ็บเนื่องจาก
ขาเจ็บ
เนื่องจากโดนระเบิดโดน
โดนหรือว่าถูกคนยิงหรือว่า
อุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม
อะไรก็
อันนี้ก็เป็นธงชาติของเวียดนาม
อันนี้
ธงชาติของ
อันนี้ธงพรรคคอมมิวนิสต์โซเวียตจีน
โซเวียต จีน
เกาหลีเหนือเกาหลีเหนือเพิ่มเพิ่มอีกปากกาตัว
เวียดนาม เกาหลีเหนือ อ่า
ของเกาหลีเหนือ
ครับ
อันนี้ก็สามช่องเป็นทหาร
อันนี้ก็คือฝึกมาฝึก
มาฝึกอยู่ในป่านะ เป็นทหารค่ายค่ายทหารอยู่มาเลเซีย
ค่ายทหารที่อยู่มาเลเซีย
ที่ที่ที่ผมเคยเคยเข้าร่วมปีสองห้าหนึ่งหก
เป็นคนจีน
จีนอ่าจีนจากมาเล
มาเล คือจีนมาเลนี่ก็คือต่อต้าน
มีก็มี ก็มีสมาชิกอิสลามด้วยมุสลิมด้วย บาง
จีนมาเลนี่ต่อต้านคอมมิวนิสต์เอ้ยต่อต้านเอ่ออังกฤษใช่ไหม
ไม่ ต่อต้านอังกฤษ
อืมสู้รบกับอังกฤษ
แล้วก็ต่อต้านรัฐบาลมาเล สู้ทหารมาเล
อ๋อสู้กับทหารมาเล ก็เป็นเรื่องเล่าเนาะ
นี่ก็เริ่มปลูกอุโมงค์ นี่โรงงานอยู่ในป่านะมีเครื่องกลึง
ทำอาวุธใช่ไหม
อะไรด้วยนะทำทำอาวุธ ทำเครื่องใช้ เครื่องครัวทำพิมพ์ งานบันเทิง แล้วก็ไปเดินทางไปสู้รบที่มาเลเซีย ฝึกที่นี่ไปสู้มาเล
อ๋อฝึกที่นี่แล้วก็ไปสู้ที่มาเลเซียเหรอ
สู้ที่มาเล
สู้กับอังกฤษใช่ไหม
สู้ทหารมาเลย
ฮะ
ทหารมาเลย
ทหารมาเลซึ่งซึ่ง
รัฐบาลมาเลย
รัฐบาลอังกฤษ
มาเลย
ปกครองอยู่
มาเลเซียที่ก่อน
ครับ
นี่ เรื่อง สองห้าสามศูนย์นะมีปี
สองห้าสามศูนย์
เป็นผู้ร่วมพัฒนาทั่วไป แม่ทัพเก่า ต้นรับ ชวลิต ชวลิตเคยมาเยี่ยมเยียนด้วยปิยมิตร
อ่า
ท่านชวลิตเป็นผบตรซะก่อน
ครับ
ก็ มีข้อตกลงสิบข้อนะ
ตกลงสิบข้อ
จริงๆมีสิบข้อ
อ๋อตกลง รัฐบาลให้ที่ดินทำกิน
สิบห้าไร่
สิบห้าไร่
ต่อครอบครัว
สร้างถนนไฟฟ้าประปา ให้เงินค่าครองชีพ
สิบแปด
จ่ายเงินครอบครัว
วันละสิบแปดบาท
รับรองปกครองปกป้องปลอดภัย ทำบัตรประชาชน ฝ่ายทหารจงมอบอาวุธ คืน ยึดอาวุธคืนให้ให้หมดเลย
ขึ้นเถอะ
แล้วก็ คือ ก็คือ เรียกว่า ยอมจำนนกัน เป็นเรื่องเล่าทั้งหมดอันนี้คือเครื่องกลึงทั้งหลายแหล่ที่สมัยโบราณ สมัยสามสิบสี่สิบปีที่แล้ว
เครื่องปั่นไฟ
อันนี้เครื่องสีข้าว
มีกบไม้สีข้าว
สีข้าวอันนี้มีมันจะออกมาทางเป็นรวงข้าวอยู่ตรงนี้ ข้าวจะออกมา
มอเตอร์
มอเตอร์
เครื่องปั่นไฟ
เครื่องปั่นไฟ อันนี้ก็เป็น
เครื่องกลึง
ที่ตัดผมโต๊ะเก้าอี้ตัดผม
อ่าถอนฟันด้วยนะที่ถอนฟัน
อ๋อ อันนี้ก็เป็นฟัน
มีฉีดยามีถอนเข็มถอนฟัน แล้วก็มีอุปกรณ์
อืม สารพัดเลยนะ
ถอนฟันปลอม
ฟันจริงฟันปลอม
จริงฟันปลอม
อุปกรณ์สำหรับทันจะทันทันตแพทย์ทันตกรรมทันตกรรม อันนี้ก็จะเป็น พวก ซองใส่อาวุธทั้งหลาย อันนี้เป็นลูกระเบิดหรือเปล่าไม่ใช่นะ คล้ายๆลูกระเบิด
อันนี้ไม่ใช่
ทุ่นระเบิดหรือเปล่าไม่
อันนี้
ฟิล์มเหรอ
กล่องล้างฟิล์ม
อ๋อกล่องล้างฟิล์มกล่องล้างฟิล์ม
ขาวดำ มีจักรเย็บผ้าเป็นชุด
ครับ อ๋อจากเย็บผ้า
ชุดทหาร
ชุดทหารนี่เป็นชุดจริงเลยหรือเปล่าหรือว่า
มี มีชุดชุดเก่าชุดใหม่
เมื่อก่อนไม่เมื่อก่อนเป็นชุดนี้ใช่ไหมหรือว่าเปลี่ยนแล้ว
ครับ อ่า
เป็นดั้งเดิมแล้วป่ะ
ตั้งเดิม
อ๋อดั้งเดิมเลยเป็นชุดนี้เลยเนาะ ก็คือหนีหนีเข้ามาในพรมแดนไทยแล้วก็คนไทยก็ยอมรับ แล้วก็ให้สัญชาติ ก็มีเท่านี้เนาะ ส่วนอุโมงค์ก็ยังไม่ต้องไป